สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับเปรียบเทียบนะครับตัวอุปกรณ์เกลี่ยกาแฟตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีออกเพิ่มมาอีกอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับ อุปกรณ์นะครับตัวเกลี่ย ผงกาแฟเนี่ย WDT เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงเนี่ย ผมก็เคยมีพูดไปแล้วก็คือเวลาเราทำกาแฟนะครับจุดที่สำคัญที่มีผลต่อรสชาติกาแฟของเราก็คือ เรื่องการ channeling นะครับมันจะมีจุดที่กาแฟของเราเนี่ยไม่สม่ำเสมอถ้าเราเกลี่ยไม่ดีนะครับมันก็จะมีจุดที่ อาจจะมีความหนาแน่นน้อยมันจะทำให้จุดนั้นเนี่ยกาแฟมันจะพยายามพุ่งออกมามันก็จะเป็นเส้นที่เราเห็นเป็นเส้นๆนะครับนั่นเขาเรียกว่า channeling นะครับ จุดตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดการ over extraction นะครับ สกัดเกินมากเกินไปมันก็จะทำให้กาแฟเรานะครับรสชาติไม่ดีอาจจะแบบมีขมฝาดติดคออะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะครับตัวเกลี่ยกาแฟหรือ WDT เนี่ยมันเป็นตัวทำให้เราลดการเกิด channeling นะครับ ซึ่งผมก็เคยมีรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามารอบนี้เนี่ยมันมีตัวที่น่าสนใจตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูตัวแรกกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นของ PUQ Prep นะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้มันดังในเรื่องของ Automatic Tamper นะครับตอนนี้มีออกตัวใหม่มาเป็นตัว PUQ Prep Navigator ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เกลี่ยผงกาแฟยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ว่ามีตัวไหนบ้างแล้วเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ตัวที่2นะครับก็คือ MHW-3BOMBER ตัวนี้นะครับจะคล้ายๆกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ นะครับกดแล้วก็หมุนแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยมีปรับปรุงแล้วนะครับอย่างรอบที่แล้วที่ผมรีวิวไปเนี่ย ที่ผมบอกว่ามีจุดที่น่าจะต้องปรับปรุงก็คือเรื่องปรับระดับเข็ม ตัวที่แล้วมันปรับไม่ได้นะครับแล้วเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยเข็มมันลงไปไม่ถึงก้นบาสเกตนะครับ ตัวนี้มันสามารถปรับได้แล้วนะครับหมุน ซึ่งปรับได้ง่ายก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะทีนี้ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น MHW-3BOMBER เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น shaker เรียกว่าเป็นรุ่น SE Shaker Pro นะครับ ก็คือเราใช้วิธีคือเขย่าแบบนี้ นะครับ แล้วเวลาจะใช้คือเรากดพอเรากดเข้าไปที่ portafilter เนี่ย กาแฟก็จะไหลลงมาตามรูนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานของ3ตัวนี้กันนะครับและเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีทดสอบนะครับเอาไปสกัดกาแฟและวัดค่าเปอร์เซ็นต์การสกัดดูว่าตัวไหนเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผมจะเอาตัวนี้นะครับมาเทียบด้วยก็คือ ตัวนี้นะครับ Weber Blind Shaker นะครับ ซึ่งตัวนี้รอบที่แล้วเนี่ยออกมาสกัดได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ รอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาเทียบด้วยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การสกัดเป็นยังไงเมื่อเทียบกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้นะครับ PUQ Prep Navigator ยี่ห้อนี้ PUQ นะครับ ถ้าเป็นตัว Tamper เนี่ยเขาจะเรียกว่า PUQ Press Press ก็คือกด Tamper นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเขาจะใช้คำว่า PUQ Prep ก็คือ Prepare นะครับ เพราะมันเป็นตัว WDT ตัวเกลี่ยผงกาแฟนะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อมูลแล้วกัน PUQ Prep Navigator นะครับวิธีใช้นะครับ ตรงนี้ก็คือมีปุ่ม power มันจะมีตัวชาร์จตรงนี้ตัวนี้นะครับ เป็น Type C นะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมากดค้าง 1 วิ มันจะบอกแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้คือ 96% นะครับ ผมถือว่ามันแบตอึดพอสมควรนะผมใช้มานานแล้วก็ยังแบตลดไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้พอเราเปิดเครื่องมานะครับ มันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาตรงนี้ เราเห็นตรงนี้เรียกว่าเป็น standard นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ก็คือเราจะกดฝั่งไหนก็ได้นะครับ ฝั่งนี้กดค้างไว้สมมติผมกดค้างไว้เห็นไหมครับ ถ้าเรากดขยับ อันนี้มันจะเป็น อันนี้ไม่ใช่ pre นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า precision mode ของเขาเขาเรียกว่าโหมดที่แม่นยำ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต่างกันยังไงนะครับ กดอีกทีคือ speed ข้อแตกต่างนะครับ มันจะมี 3 โหมดคือ standard precision แล้วก็ speed นะครับ ข้อแตกต่างผมให้ดูเป็นทีละอันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าถ้าเราเลือกเปลี่ยนโหมดนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็นโหมด precision แล้วกัน เรากดตรงกลางปุ่ม power เป็นโอเคนะครับ มันจะขึ้นเลข 0 อันนี้เราสามารถตั้งเวลาการหน่วงได้นะครับ จนถึง 10 วินาทีเลย ขึ้นทีละ 0.5 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าหน่วงเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับผมจะตั้งเป็น 0 แล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้แบบหน่วงนะครับ ถ้าเรากด power อีกที อันนี้คือโอเคแล้ว โหมด precision ก็คือเวลาเรากดเริ่มหมุนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเข็มเกลี่ยกาแฟนะครับ วิธีใช้งานก็คือ เราเอาด้ามมานะครับ เราวางเข้าไป แล้วเราก็กด power ตรงนี้ กดปุ๊บมันจะหมุน หมุนไปมา เห็นไหมครับ precision เนี่ยก็คือมันจะหมุนไปมาทั้งหมด 4 รอบ ก็คือ 8 ครั้งผมให้ดูใหม่นะครับ นับ 1 2 3 5 6 7 8 แต่ถ้าโหมด standard นะครับ ก็จะหมุนไปมา 3 รอบทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ แต่ถ้าโหมด speed ก็จะแค่ 2 รอบ ก็จะ 4 ครั้งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วิธีเปลี่ยนโหมดนะครับ กดค้างตรงนี้นะครับ แล้วเราก็standard หน่วง0ลองดูนะครับ ไปมา3รอบนะครับ เรามาโหมด speed ก็คือแค่2รอบนะครับ หน่วงเวลาทำงานยังไงผมให้ดูนะครับจริงๆเราจะกดค้าง2อันนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันแต่ผมมากดฝั่งเดียวนะมันง่ายกว่านะครับจริงๆในคู่มือเขาจะบอกว่าให้กด2ข้างแต่จริงๆเท่าที่ผมใช้งานมาผมกดข้างเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค speed สมมุตินะครับผมกดปุ๊บทีนี้เราต้องการหน่วงเวลา 2.5 วินาที นะครับถ้า 2.5 วินาทีเวลาเรากดเริ่มปุ๊บมันจะหน่วงเวลา 2.5 วินาทีแล้วค่อยหมุนถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับกรณีที่เรามีเครื่องบดนะครับและเราเอาก้านนี้ไปวางบนเครื่องเลยนะครับ สมมุติว่าเราตั้งเวลาบดนะครับทั้งหมด5วินาทีเพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็คือเราก็ตั้งหน่วงเวลา5วินาทีให้เท่ากับเครื่องบดกาแฟใช่ไหมครับพอเราเอาอันเนี้ยไปวางปุ๊บ พอเรากดเริ่มปุ๊บแล้วเราก็กดบดพร้อมกันนะครับพอกดปุ๊บ พอมันบดครบ5วินาทีปุ๊บมันก็จะเริ่มทำงานเลยเพียงพอเริ่มทำงานเลยก็คือพอบดเสร็จเกลี่ยให้เสร็จมันก็พร้อมที่จะใช้งานต่อได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นนะครับในบางกรณีที่เราใช้ก้านนี้ไปวางกับเครื่องบดกาแฟโดยตรงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับด้านหลัง ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเข็ม นะครับ จะเห็นว่ามันมีระดับเข็มที่แตกต่างกันนะครับก็คือว่ามีระดับที่ลึกลงไปหน่อยกับระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อให้การเกลี่ยเนี่ยมันครอบคลุมทุกระดับนะครับระดับต่ำจนถึงระดับกลางนะครับตัวนี้เขาดีไซน์มาแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับในกล่องนะครับมันจะมีเข็มให้เปลี่ยนด้วยนะครับแต่เวลาเปลี่ยนของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นเข็มๆนะครับเขาเปลี่ยนคือ ทั้งยวงอันนี้เลยกลมๆนะครับ ในกล่องมันจะมีเข็มที่สั้นกว่านี้อีกนิดนึง นะครับ แต่ว่าตัวที่ติดมากับตัวมันเองในกล่องเนี่ยจะเป็นเข็มที่ยาวกว่าหน่อยนะครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคสำหรับผมอยู่แล้วนะครับเพราะผมใช้บาสเกต18 กรัม ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามา ลองดูนะครับจำลองกันนะครับโอเค ให้ดูนะครับสมมติว่ากาแฟเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งก็คือถ้าเราใช้ก้าน portafilter ตัวนี้นะของ Weber นะครับมันจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าเราวางไปตรงๆแบบนี้ เราจะเห็นว่าคือตรงเนี้ยมันจะลงไปไม่สุด ผมจะต้องยกขึ้นมานิดนึงนะครับ มันนิดเดียวนะครับถ้าใช้ก้านของ Weber แล้วมันมีผลยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจากผงที่ว่ามันเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ผมว่าเป็น speed แค่หมุน4รอบนะครับผมทำให้ดูอันนี้ผมตั้งไว้ 2.5 วิ เห็นไหมครับมันก็เกลี่ยออกมาดีแล้วแต่ว่าพอมันไม่สนิทมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะมีกาแฟที่ ออกมาตามขอบเพราะว่ามันวางลงไปไม่สนิทนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นก้าน portafilter ตัวอื่นไม่มีปัญหานะครับผมลองดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับสมมุติว่าผม เกลี่ยเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับแต่รอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะวางแล้วเนี่ยผมจะยกขึ้นมาให้มันลอยคือตอนเนี้ยมันจะวางสนิทกันแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็เขี่ยได้โอเคพอยกกันมารอบนี้เห็นไหมครับมันจะไม่มีผงกาแฟ ค้างตามขอบแล้วนะครับตัวเนี้ยมันลงไปได้สนิทกับตัวขอบนี้นะครับแต่ถ้าใช้เวบเบอร์อย่าลืมนะครับคุณวางไปเฉยๆไม่ได้นะคุณต้องยกให้มันนิดนึงแต่ตัวอื่นไม่เป็นนะครับอย่างเช่นเพซาโดอย่างเงี้ย คุณวางไปได้เลยอันเนี้ยแน่นสนิทไม่มีปัญหานะครับ ก็จะประมาณนี้เราจะเห็นว่ามันก็เกลี่ยเนี่ย ค่อนข้างถือว่าทำได้ดีนะครับเรียบเลยถ้าคุณใช้กาแฟคั่วอ่อนลักษณะเนี้ย มันถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับแต่มันจะมีนิดนึงคือถ้าคุณใช้กาแฟคั่วเข้มเวลาเราหมุนเกลี่ยไปเนี่ย มันจะมีปัญหาขึ้นขอบนะครับขอบอาจจะสูงกว่าตรงกลางได้นะครับทีนี้เรามาดูตัวถัดไปนะครับ MHW-3BOMBER นะครับตัวนี้เป็นตัว Distributor Pro เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่ปรับปรุงจากตัวที่แล้วนะครับตัวเนี้ยผมเคยมีรีวิวไปตัวก่อนหน้านี้นะครับเป็นรุ่นธรรมดาไม่ใช่เป็นรุ่นโปรนะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดตรงหนึ่งที่ผมพูดไปก็คือว่า มันไม่สามารถปรับระดับเข็มได้ตรงนั้นเนี่ยถ้าบาสเกตเราค่อนข้างก้นลึกกว่าธรรมดาหน่อยนะครับกว่า15 กรัมเนี่ย เข็มมันจะเหลือค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ปรับปรุงมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับมันสามารถปรับระดับได้โดยการหมุนตรงนี้ เราเห็นไหมครับว่ามันจะมีบอกตรงนี้แล้วเราก็หมุน ระยะเข็มได้เลย และตัวนี้ปรับระยะเข็มได้ง่ายด้วยนะครับหลายๆตัวเนี่ยที่เวลาเราปรับระยะเข็มเนี่ยเราปรับเสร็จเราก็ต้องมาวัดก่อนว่าเข็มมันชนไหมติดไหมนะครับตัวเนี้ยไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เราวางไปเลยกับตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันวัดยังไงนะครับผมปรับระยะให้มันสูงที่สุดไว้ก่อนนะก็คือลงมาสุดนะครับ โอเค ก็คือถ้าเราวางธรรมดามันจะยังไม่ลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะชนกับขอบตรงนี้ portafilter อยู่ ถ้าเราหมุนมานี้ปุ๊บถ้าเราวางอย่างนี้นะครับฝั่งเนี้ยมันจะลงมาเลย นะครับวิธีปรับระดับเข็มอย่างตรงนี้เวลาเราจะหมุนเข็มนะครับเราจะเห็นว่าเข็มมันตรงๆนะครับแต่ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่ามันเข็มมันลงไปเรื่อยๆจนตอนเนี้ย เข็มมันงอเห็นไหมครับเริ่มมันเข็มมันงอแล้วนี่คือชนก้นบาสเกตแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ย พอมาเริ่มงอนิดนึงแล้วก็หมุนกลับมานิดนึง เพราะฉะนั้นระยะนี้นะก็จะเป็นระยะที่ ก้นบาสเกตนะครับใกล้ที่สุดโดยที่ไม่ชนนะครับ เราก็คือเราวางไปแล้วเราก็หมุนได้เลยเห็นมันงอแปลว่าชนนะครับ ใช้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับ เราจะเห็นว่ามันก็เป็นก้อนๆนะผมเกลี่ยให้มันแบบนี้ นะครับ เราก็ วางเข้าไปแล้วเราก็กด นะแค่นี้ถ้าเรากดเร็วเนี่ยด้านข้างก็จะสูงนิดนึงตรงกลางจะยุบ ถูกไหมครับที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วในการกดนะครับอันเนี้ยมีผล นะครับถ้าเรากดแบบว่าช้าๆแบบนี้นะครับ โอเค มันก็จะออกมาราบเรียบ ใช่ไหมครับถ้าผมทำให้ดูนะถ้าผมทำเร็วๆนะครับ บางคนแบบผมกดเร็วๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับยิ่งเร็วมากนะครับขอบก็ยิ่งสูง อันนี้ก็จะไม่เท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรับความเร็วในการกดเอานะครับให้มันเหมาะสมกับเมล็ดแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ปรับความเร็วได้โดยใช้มือของเราเอง นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยแล้วกันครับโอเคครับทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวเนี้ย Blind Shaker Pro นะครับ ของ MHW-3BOMBER เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเนี้ยทำงานยังไงนะครับ เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะมีกลมๆตรงกลางแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราใส่กาแฟเข้าไปมันก็จะอยู่บนนี้มันจะไม่ไปไหนนะครับแต่ถ้าเรามาวางบนนี้ ถ้าเราวางตรงเนี้ยมันจะยังไม่ลงแต่ถ้าเราขยับให้มันลงร่องแบบนี้ปั๊บ มันจะเปิดร่อง ถ้ามันวางในถูกร่องปุ๊บมันจะยกขึ้นมาแบบนี้มันก็จะให้ผงกาแฟเนี่ยหล่นลงไปที่ portafilter นะครับ ซึ่งวิธีใช้งานก็คือเราต้องเขย่าแบบนี้แต่ตัวนี้นะครับ จากที่ใช้มามันจะมีข้อจำกัดเรียกว่า ผมคิดว่าเป็นจุดที่น่าจะต้องปรับปรุงกันแล้วกันนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวนี้แหลมๆนะครับ มันไม่ได้มาชนตรงนี้ พอไม่มาชนนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยแล้วเราเขย่า ถ้าเราเขย่าขึ้นลง จะสังเกตว่าเขย่าขึ้นลงปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นไปได้ถูกไหมครับ พอตัวนี้ขึ้นได้เนี่ย อะไรเกิดขึ้นมันจะมีร่องอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเขย่าขึ้นลงนะครับแบบเนี้ย กาแฟนะครับมันจะหล่นลงมาได้ นะครับซึ่งมันไม่ควรผมให้ดูตัว Blind Shaker ของ Weber นะครับ จะสังเกตว่าเขามีร่องตรงนี้ กับตรงนี้ เวลาเราวางปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะชนกับตัวนี้พอดี จะเห็นว่าถ้าเราจับไว้แบบนี้เนี่ยไม่ให้ฝาเปิดนะครับเราจะเขย่ายังไงก็ตามนะครับกาแฟจะไม่หล่นลงมาเลย นะครับ เวลาใช้งานจริงเนี่ยเราก็ยกขึ้นมาถูกไหมครับเพื่อให้กาแฟหล่น ถูกไหมครับ แต่ถ้าเวลาเราเขย่ามันจะต้องปิดและชนแบบนี้ มันจะไม่ทำให้กาแฟหล่นใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ แต่พอมาเป็นตัวนี้ นะครับ จริงๆถ้าเขาทำให้ตัวนี้นะครับ มันมาชนตัวนี้เหมือน blind shaker นะครับ มันจะทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเราเขย่าเนี่ยผมจะต้องเขย่าแนวเฉียงเฉียงข้างๆแบบนี้เท่านั้น ผมไม่สามารถเขย่าแนวอย่างนี้ได้เลย นะครับ ซึ่งบางทีเราเขย่าข้างๆนี่แหละ แต่บางทีพอแรงปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขยับได้บ้าง ไม่ใช่กาแฟอาจจะมีร่วงหล่นมาได้บ้างนะครับ แต่มีวิธีก็คือเราจะต้องจับตัวนี้ไว้ ถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วคุณจับแบบนี้ไว้เลยนะครับ เอานิ้วก้อยอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าจับเขย่าแบบนี้มันไม่ถนัด แต่ถ้าคุณเอานิ้วก้อยจับตรงนี้ไว้นะครับ ยึดเอาไว้เลยกับนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณจับไว้อย่างเงี้ย มันจะล็อกไว้ ถ้าคุณเขย่าแบบเนี้ยโอเค ไม่มีปัญหา นะครับ แต่มันก็ต้องระวังจับพลาดขึ้นมาอาจจะแบบจับแล้วมันมีการขยับได้นิดหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะอาจจะทำให้กาแฟเนี่ยครับหล่นออกมาได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมถือว่าทำให้การใช้งานเนี่ยมีติดขัดนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าลองใช้งานไปจนชินเนี่ย มันจะอัตโนมัติจับแล้วก็ไม่มีปัญหาเองนะครับ อยู่ที่ความชินกันแล้วกัน แต่ผมคิดว่า ปรับได้นิดนึงก็จะดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการใช้งานจริงทำยังไงนะครับสมมติเราใส่กาแฟเข้าไปในนี้ ตรงนี้นะครับ ผมจะจับเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขย่า ประมาณนี้ เขย่าแค่นี้นะครับ ไม่ต้องเขย่าเยอะนะครับ คือจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาทำให้มันขยับได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดีไซน์มาว่าเราจะต้องเขย่าข้างเท่านั้น ห้ามเขย่าขึ้นลงหรือเปล่า ซึ่งตอนที่ผมทดสอบเนี่ย ผมจะเขย่าแค่ข้างๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะว่ามันเปอร์เซ็นต์การสกัดมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเกิดเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดออกมานะครับ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราวางลงไปปุ๊บ เห็นไหมครับ กาแฟบางทีมันไม่ลง นี่มันมีรูแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ลง เราก็ต้องเขย่านิดนึง แบบนี้นะครับ ถ้ากาแฟมันติดแล้วก็ เขย่าแบบนี้ นะครับ ซึ่งบางทีมันก็มีกาแฟติดอยู่บ้าง ซึ่งตัวนี้มันอยู่ที่เมล็ดอยู่ที่ความชื้นหลายๆอย่างนะครับ blind shaker อะไรก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ blind shaker เนี่ย การใช้งานของเขาเนี่ย มันจะกาแฟไม่ค่อยติด เพราะว่าเขาสามารถเขย่าได้ ผมให้ดูนะครับ ถ้าคุณเคาะแบบนี้ กาแฟที่มันติดอยู่ตามขอบเนี่ยมันหล่นไปหมดเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ย คุณอาจจะต้อง เขย่าแล้วก็ ถ้าคุณจะเห็นว่ามันมีผงกาแฟที่มันติดอยู่บ้าง นะครับ ตรงเนี้ยก็ทำให้การใช้งานเนี่ย มี ติดขัดนิดหน่อยนะครับแต่ยกออกมาแล้วเนี่ย ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะเหมือน blind shaker แหละครับ ซึ่งคุณต้องเอาเข็มเนี่ยมาเขี่ยด้านบนนิดนึง แต่อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ จะ blind shaker หรือจะตัวนี้นะครับ เหมือนกันก็คือว่า เวลาคุณเขี่ยเนี่ย คุณอย่าลงไปเขี่ยทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผลของการเขย่าที่เขาทำไว้แล้วเนี่ยเขาทำไว้ดีแล้ว ตอนนี้คือมันสม่ำเสมอเท่ากันแล้ว สิ่งที่เราจะเขี่ยได้ตอนนี้นะครับ ก็คือ เราแค่เขี่ย ให้ผิวมันเรียบด้านบนเท่านั้นนะครับ นี่อันนี้คือสำคัญนะครับ เพราะถ้าคุณลงไปข้างล่างเขี่ยวนเมื่อไหร่แปลว่าที่คุณทำ blind shaker มานะครับ ที่คุณเขย่ามาเนี่ย ผลจะกลายเป็นศูนย์เลยไม่มีผลนะครับ เขี่ยแค่ด้านบนนะครับ เพื่อให้มันเท่ากันแค่นั้นเองนะครับ blind shaker ก็เหมือนกันนะครับของ Weber ตัวนี้ เวลาลงมาเสร็จคุณก็ต้องเกลี่ยให้ผิวมันเรียบ เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้จากนั้นก็เอาไป tamp ต่อได้เลย นะครับการใช้งานตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาทั้ง 3 ตัวนี้ ไปวัดเปอร์เซ็นต์การสกัดนะครับ ว่าเป็นยังไงโดยเทียบกับ blind shaker ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์แล้วเดี๋ยวไปดูสรุปกันครับ ก็ก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับ เราจะมาบอกราคากันก่อนแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว PUQ Prep นะครับ Navigator ตัวนี้ราคาประมาณ 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Needle นะครับ Distributor Pro ตัวนี้ราคาประมาณ 5,500 นะครับ ส่วนตัวเนี้ย Shaker Pro นะครับ ราคาประมาณ 3,500 นะครับ ก็ประมาณนี้ราคานะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันเลยนะว่าแต่ละตัวเป็นยังไง ทีนี้เราก็มาถึงสรุปกันแล้วนะครับว่า 3 ตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลสรุปเนี่ยผมแบ่งเป็น 2 ส่วนดีกว่านะครับ เรื่องแรกคือเรื่องการใช้งาน การใช้งานตัวไหนเนี่ย workflow การใช้งานสะดวกนะครับ และส่วนที่ 2 ก็คือตัวไหนที่ให้ผลลัพธ์การสกัดดีที่สุดนะครับ สรุปก็คือเรื่องการใช้งานสะดวกนะครับ ผมให้ตัว PUQ Prep Navigator ตัวเนี้ย ถือว่าใช้งานได้สะดวกนะครับ เรียกว่าวางแล้วก็กด มันก็จะหมุนเลยเรียกว่าง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ก็จุดที่ผมคิดว่าถ้าจะปรับปรุงได้ถ้าเกิดมีเฟิร์มแวร์อัปเดตหรือมีตัวปรับปรุงนะครับก็คือ น่าจะปรับเรื่องความเร็วในการหมุนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันหมุนค่อนข้างเร็ว ซึ่งถ้าเป็นกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นกาแฟคั่วเข้มเนี่ย พอมันหมุนเร็วนะครับ บางทีเนี่ยตรงขอบมันจะสูงกว่าตรงกลาง นะครับ ซึ่งถ้ามันปรับความเร็วได้เนี่ยให้เหมาะกับกาแฟแต่ละตัวนะครับ จะดีมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็ยังมีจุดที่ต้องระวังไว้จุดหนึ่งก็คือ กรณีใช้ portafilter นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราใช้อย่างของ Weber นะครับ มันสูง ถ้าเกิดว่า เราวางไปแบบนี้มันจะมีช่องว่างตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะทำให้ทำออกมาเนี่ยมีกาแฟเลอะขอบๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ลักษณะเนี้ยเราต้องยกให้มันลอยสูงนิดนึง ซึ่งมีรายละเอียดไว้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเค แล้วก็ลองลงมานะครับที่ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือตัว SE Distributor Pro นะครับของ MHW-3BOMBER นะครับ ตรงเนี้ยปรับจุดด้อยจากรอบที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถหมุนปรับระดับเข็มได้ ก็คือพอเราปรับตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นลงมานะครับ ตามอันนี้แล้วเราก็สามารถปรับระดับให้มันลงไปถึงก้นบาสเกตได้เลยง่ายๆนะครับ แล้วก็ การใช้งานก็ กดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเรากดเร็วมันก็จะเร็ว กดช้ามันก็จะช้านะครับ ตรงเนี้ยเราพอที่จะใช้มือเราเนี่ยคุม speed ช้าเร็วได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ การใช้งานเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย smooth ลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับก็คือเวลาเราเขย่าเนี่ยถ้ามันมีการเขย่าขึ้นเขย่าลงเนี่ย พอตรงนี้ขยับปุ๊บ มันจะทำให้มีร่องนะกาแฟมันก็จะไหลออกมาตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขย่าเนี่ย เราจะต้องระวังมาก ถ้าเราเขย่าโดยไม่จับอะไรเลยเนี่ย ต้องเขย่าไปด้านข้างเท่านั้นนะครับ ห้ามขึ้นลงอย่างนี้เลย ถ้าขึ้นลงปุ๊บกาแฟหกทันทีนะครับ หรือไม่ก็เราจะต้องเอานิ้วก้อยหรืออะไรเนี่ย หรือนิ้วอะไรก็ตามของเรานะครับ จับตรงดำๆตรงนี้ไม่ให้มันขยับ ถ้าเราทำแบบนี้ แล้วจับอย่างนี้ได้นะครับ ล็อกไว้เลยนะครับ เราก็พอที่จะเขย่ายังไงก็ได้ นะครับ มันจะไม่หก แต่ก็ต้องระวังนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานของ workflow ตัวนี้ก็จะ มี ต้องระวังตรงนี้นิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาถึงเปอร์เซ็นต์การสกัดนะครับ เปอร์เซ็นต์การสกัดเนี่ย จากที่เทียบกันมาแล้วนะครับ ตัวที่ยังได้สูงสุดนะครับ ก็ยังเป็น Blind Shaker ของตัวนี้อยู่นะครับ ตัว Blind Shaker ตัวนี้นะครับ สกัดออกมาเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์การสกัดถึง 24.08%นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ ก็ยังสูงที่สุดอยู่นะครับ กับกาแฟตัวที่ผมทดสอบวันนี้นะครับ แต่ว่าลองลงมานะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นแนว Blind Shaker เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็สกัดออกมาได้ถึง 23.92 เลยนะครับ เรียกว่าใกล้เคียงกับ Blind Shaker ตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนว Blind Shaker แบบเนี้ยถือว่าทำการสกัดออกมาได้ดีนะครับ 23.92 นะครับ ทีนี้พอมาถึงตัว 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะตกลงมาเมื่อเทียบกับ 2 ตัวนี้นะครับ แต่เรียกว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่สูงมากนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะสกัดออกมาได้ที่ 22.22% นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากแล้วนะครับ เพราะว่า range ของมันเนี่ยควรจะอยู่ที่ 18 ถึง 22 ตัวเนี้ยก็ได้ถึง 22.22 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถือว่าทำได้ดี นะครับ แต่ว่ามันจะสู้ 2 ตัวนี้ไม่ได้ ในแง่ของเปอร์เซ็นต์การสกัดนะครับ เรายังไม่พูดถึงรสชาตินะครับ เราพูดถึงเปอร์เซ็นต์การสกัด ซึ่งรสชาติเนี่ย มันต้องไปดูเรื่องอื่นหลาย ๆ อย่างประกอบกันด้วยนะครับ ทีนี้มาตัวนี้นะครับ PUQ Prep Navigator ซึ่งตัวนี้นะครับก็ทำได้ 22.12% นะครับ ก็ถือว่าทำได้เกิน 22% ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ 22.22 ตัวนี้นะครับ 22.22 ตัวนี้ 22.12 ส่วนตัวเนี้ย 23.92 ส่วนตัวเนี้ย 24.08 นะครับ ก็คือเรียงลำดับประมาณนี้นะครับ ถามว่าทั้ง 4 ตัวเนี้ย สรุปก็คือ ใช้งานได้ดีทุกตัวนะครับ ซึ่งผมสกัดมาเนี่ยที่ผมทำนะครับ มันไม่มี channeling ทั้ง 4 ตัวเนี้ย ไม่มี channeling เพราะฉะนั้นถือว่าโอเค อยู่ที่คุณว่าคุณชอบ workflow ตัวไหนนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถนัด workflow ตัวไหนเนี่ย และชอบดีไซน์เป็นการส่วนตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ตัดสินใจตัวนั้นได้เลยไม่ผิดหวังนะครับ เรียกว่าทำได้ดีทุกตัวนะครับ แต่ถ้าวัดเปอร์เซ็นต์การสกัด แนว blind shaker แบบนี้นะครับ ก็จะดีกว่ากันอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์หลายอย่างที่รอรีวิวอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้เนื่องจากมีงานค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็อาจจะมีช้าบ้างนิดนึง แต่ยังไงก็ มีลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ